มาร์กี้ ราศรีโพสต์ภาพล่าสุด สำหรับสาวมาร์กี้ ราศรีถือว่าเป็นนางเอกสาวสวยมากความสามารถอีกหนึ่งคน โดยเจ้าตัวนั้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการแสดงภาพยนตร์โฆษณาให้กับเครื่องสำอางพร และเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสาม มีผลงานละครเรื่องแรกคือกุหลาบตัดเพชร และมีผลงานที่ทำให้เป็นที่รู้จักคือคุณยายสายเดี่ยวและบาดาลใจ และด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้เจ้าตัวมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว แถมตอนนี้เจ้าตัวก็ยังมีทายาทอย่างน้องมีก้ามีย่ามาเติมเต็มความรักและสร้างความสุขให้กับครอบครัวแล้ว และถึงแม้ว่าตอนนี้จะกลายเป็นคุณแม่ลูกสองไปแล้ว แต่สาวมากกี้ก็ยังคงสวยเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน มีแต่ทวีความสวยความแซ่บขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดมากกี้ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองขณะไปเที่ยวมาลดีฟ เป็นภาพที่แม่มาในหน้าสด อวดขาเรียวสวยหุ่นเป๊ะ งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตหลุดโฟกัสวิวสวยๆ ยามค่ำคืนเต็มๆ โดยเข้ามากระหน่ำกดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ทักเป็นเสียงเดียวกัน มากกี้หนูสวย perfect จริงๆ มามีหุ่นดีมากๆเลย ขาสวยมาก สวยระดับ top วงการเลย แหมแหมเรียกได้ว่ายิ่งนับวันก็ยิ่งทวีคูณความสวยขึ้นเรื่อยๆเลย แถมภาพนี้ขาและหุ่นยังดีมากๆ จนอดอิจฉาไม่ได้เลย